มาเด้อครับเก็บเห็ด เห็ดปวกเห็ดปวก
มันหัวจริงนะ เห็ดเยอะครับเห็ดเยอะ
พามาเบิ่งเห็ดปวกเอาใส่
เห็ดปวกเคยเห็นไหมครับสมเห็ดปวกครับ สมเห็ดปวก
มีแดด
กำลังเริ่มเก็บครับกำลังเริ่มเก็บ ดูครับโอ้โห เอารากมันด้วยเด้อเก็บเห็ดปวกครับ รากไปก็เอา ก็ไปเอาที่ดินออก
พี่หมองผีแห้งแต่หลายคัก เป็นดงมันเลย มาผ่อน้ำเขาอยู่เห็ดปวก มาแต่สิบ่พอ ถือใจย่ายคัก
ขามันก็บ่ได้
โอ้ยฝ่าวหลาย ฝ่าวหลาย
อะไรยังวันขออะไรขอเก็บให้ อ่ะแค่นี้
อืม อืม
โอ้เดี๋ยว
โอ้ นาน
เดี๋ยว
ดามเสียมคอหัวกันละ มวนหลายเก็บเห็ดพอเห็ดหลาย
บางเทียมถือหัวกันมาติ
คอปอกหลด
โอ้ย เห็ดมันเนาะ
เอาขามานำเนี่ย
มันตู้มันก็มีนะ
อืม
โอ้ตายตายสีทายมาข้างในโอ้
เหยียบได้ข้างหลังนะ นี่เด้ แม่อยู่ตัวนี้แอด
อืมนี่
นี่มานี่แม่เคลียร์ไปอย่างใดล่ะฝ่าวหลายเราตื่นเต้นหลาย เหยียบซะ ซับถือหางเบิด
นี่ครับแห้งแล้วอุ้ย นั่งร่วมขาด้วย
น้ำลายหลาน อู้
อืม
ที่เขียนนะ
ใครเดี๋ยวเทียมมาอย่างดี เก็บเล็กคอมาที่ปลายไปแปะเสียเบ้าเสียเบ้า
แดด อืม
อะไรวะ
เอาหากมันนำ
อ่ะอย่าไป
กระบวนการล่าเห็ดปวก ถือกันได้เสียมนะ
เห็ดปวกเด้
แน่แน่เสีย
อเห็ดปวก
เดี๋ยวข้าปัว
เห็ดโคนเห็ดโคนภาษา ภาษากลางเอ่ยว่าเห็ดโคนอีสานเอ่ยเห็ดปวก นี่ละ ของแสบปีหนึ่ง มีเทือหนึ่งของหากินยาก กิโลละสองร้อยคุณบอกเขาขาย
เอาว่าสี่ร้อยมันของเดียว
สี่ร้อยบ่กิโลหนึ่ง ขีดละสี่สิบ
สองร้อยบ้านเฮาสองร้อยละ โอ้ยตายตายตาย
เขาไปแล้ว ไม่เอาเสียมออกวะ
คุณเนี่ย ทั้งล้างคุณ
เออเออ ไป
อ๋อนี่ อ๋อ
เดี๋ยว
มาบ่ล่ะลูก ขึ้นมาบ่
โอ้ย ยุ่งยุ่ง
ยุ่งหลายหลายหันนี่หันละ
เมียนมา
อืมอืม ดอกใหญ่พุ่นดอกใหญ่สองดอกพุ่นก็แม่น สองสามดอกอยู่ไกลๆพุ่น ย่างเราหามไปอีกหามันมี
เขามาเจ็บเขาบ่ได้เจ็บสาคือเฮาใด
อืม
เจ็บหลายๆคนน่ะแหม่ข้าวเดียว
อืม โอ้ยจะขาบ่ขาซับเอาซับเอามูนี่ปุ้ย
มันปะ มันปะเตะเฮ็ดตลอด
นี่นะเขาว่ามันมันเตะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
มันปะเตะเฮ็ด